นี่คือหน่วยใหญ่แท้ Really big เนาะ Where they from that is so big?
They come from Malaysia.
Malaysia. Okay, really big. <laughs> อืม เป็นหมากหยังหมากเชอรี่
Nej, det är sån det.
อืม
Här är tjugo.
ถ่ายรูปบ่เนาะ
Och här är tjugofem.
สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนมื้อนี้ข้อยสิพาไปเลาะตลาดในเมืองตลาดตัวนั้นน่ะคือชื่ออั่นเขตมาลุวงศ์หั้นนะอยู่ในเมือง Malmö เลยแหละ อันในกระโตเมือง แต่ว่าข้อยจะขับรถไปอันน่ะขับรถจักรนี่แหละ แต่ว่ารถจักรน่ะคือแบบเป็นรถจักรอ่าสากไฟหั้นนะ อยู่สวีเดนนี่ข้อยมักแนวหนึ่งก็คือแบบว่าอันน่ะถึงเราจะบ่มีใบขับขี่รถเนาะแบบรถจักรหั้นนะเราสามารถขับรถจักรได้อันน่ะรถรถจักรอันน่ะได้ก็ได้คะแนนให้มันประมาณอันน่ะความไวมีแต่ยี่สิบห้าเพราะว่าคันคันว่าความไวมีแต่ยี่สิบห้าน่ะเราบ่ใส่หมวกกันน็อกก็ได้บ่มีใบขับขี่ก็ได้หั้นนะอันน่ะคือของข้อยเนาะของข้อยมันเป็นรถจักรที่ว่า moped อ่าโม moped อันอยู่สวีเดนนี่ก็จะเอิ้น moped อันน่ะของข้อยนี่คือแบบว่ามันแรงไดมันมันมันแรงหั้นนะว่าว่าเรื่องรถจักรน่ะแรงประมาณเอ่อหกสิบแต่ว่าข้อยขับประมาณยี่สิบห้าคันตำรวจเห็นคันข้อยขับหกสิบนี่เขาข้อยก็ถูกกักคือกันอันน่ะแต่ว่าคันขับไปในเมืองหั้นนะยี่สิบห้า สามสิบแบบซี้นะแต่ว่าคันบ่มีคนข้อยก็เร่งรถเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งเนาะว่าคือของข้อยนี่มันสิเป็นตัวนี้ นี่คือข้อยขับไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ขับไปตลาดไปหยังในเมืองมันจะไวกว่าเดะมันจะไวกว่ารถใหญ่นะเพราะว่ารถใหญ่มันจะรถติดเนาะแต่ว่าอันนี้น่ะก็คือแบบว่าเราเราเร่งอ่าสบายหั้นนะอยู่สวีเดนนี่นะอันน่ะคือข้อยว่าแหละข้อยมักประเทศสวีเดนแนวหนึ่งคือแบบว่าเขาให้ความสะดวกสบายกับคนหั้นนะอันน่ะคือแบบว่าเราบ่มีใบขับขี่รถจักรเราสามารถขับรถ moped หรือว่าสกูตเตอร์อันน่ะอันน่ะมันจะมีรีโมตเนาะคือประมาณแบบซี้นะ แล้วก็มันสามารถฟังเพลงได้เนาะคือมันเป็นแบบซี้ มันมันสิแบบมันสิฟังเพลงได้นะ
The Bluetooth device is ready to pair.
อืมเห็นบ่มันจะมีลำโพงอยู่นี่มาติดมานำถ้าผู้ใดอยากได้เนาะถ้าผู้ใดอยากได้หั้นนะให้อันน่ะถ้าผู้ใดอยากได้ถามข่อยเด้อเด้อเพราะว่าข่อยหั้นรู้จักกับคนขาย มันสิมีรุ่นแบบราคาเอ่อแปดพันหรือว่าเจ็ดพันนี่แหละ แต่ว่าของข่อยค่ะมันมีแบตสองอันก็คือแบบว่า มันจะเอ่อน่ะแพงกว่าหั้นนะ แต่มันก็ดีกว่าเพราะว่ามันมีอันน่ะโตที่ว่าราคาประมาณเจ็ดแปดพันน่ะมันจะบ่มีอันน่ะบลูทูธมันจะบ่มีแบบซี้มันจะบ่มีเอ่อสิว่าจั่งใดก็มันบ่มีมันบ่ใหญ่แบบซี้หั้นนะ แต่ว่าตัวนี้มันสิดีกว่าอันนั้นแน่นกว่าหยังหั้นน่ะแบบว่าเว้าง่ายๆก็เนาะราคามันก็สิโอเคหั้นนะแล้วอันน่ะข่อยรู้จักคนขาย อันน่ะเพราะข่อยเป็นอ่าลูกอ่าลูกค้าเขาประจำหั้นนะคันผู้ใดอยากได้บอกข่อยเด้อเพราะว่าอยู่เอ่ออยู่สวีเดนหั้นนะมันก็มีคนขายหลายแต่บางบ่อนมันก็แพงนะแต่นี่น่ะราคาโอเคหั้นนะอันนั้นน่ะขับก็ดีอีกเดะเพราะว่าแตะหน่อยหนึ่งมันก็ดังโลดใดแบบรีโมตหั้นดังดังแบบเอ่อแสบแก้วหูสิบหลังคาเรือนก็รู้ยินนะคันเป็นรีโมตหั้นนะอันน่ะส่วนว่าข่อยนะอันสำหรับอยู่สวีเดนนะข่อยแนะนำให้ซื้อแบบซี้นะคันผู้ใดอยากได้นะเพราะว่าอันคันซื้อมันราคาส่ำกับอันน่ะรถถีบพู้นแหละรถถีบไฟฟ้านะราคาส่ำๆกันน่ะนะข่อยคิดว่าได้แต่ว่าสำหรับข่อยน่ะข่อยมักอันนี้ดีกว่าหลายกว่าเพราะรถถีบไฟฟ้าเราต้องได้ปั่นเนาะอันนี้มันบ่ต้องปั่นมันเป็นแบบสบายๆแบบคืออยู่บ้านเราเลยนะคือคือช่วงอากาศร้อนนี่เราก็ขี่รถอาบแดด ฮอดแหละหัวหยุ่งหัวหยองเลย มื้อนี้ค่ะเป็นวันพักของกะเจ้าเนาะวันพักวันวันพัก Midsommar อันคนบ่ค่อยหลายและร้านเขาก็บ่ค่อยได้เปิดหั้นนะ อันแต่ว่ามื้อนี้ค่ะยังมียังมีพวกแขกเขาเปิดร้านอัน ขายผักขายหยังน่ะ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งมันอยู่ในโซนนี่แถวนี้อันน่ะตลาดเอเชียหลายเดะประมาณสามร้านตลาดเอเชีย อันนั้นน่ะมีใกล้ๆกันนี่แหละ แล้วก็มีร้านอาหารร้านอาหารนั่นน่ะไทยนำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผักนี่คือหน่วยใหญ่แท้ เอาไว้ได้ปิดหมด Where they from that's so big?
They come from Malaysia.
Malaysia. Okay, really big. <laughs> เจ้า มาแต่มาเลเซีย มะเขียบก็มี ผักหุ่งก็มี มีเบิด อ้ามีมีเบิดนี่มะเขียบ มัน ปกตินะคันบ่คันบ่มีอั่นคันเขาบ่พักนะแถวนี้เต็มเบิดเลยได้ แถวนี้เต็มเบิดเลย ได้นะ ขายดอกไม้ผู้บ่าวขายดอกไม้ อยู่นี่น่ะหมากไม้มันสิถูกตาสะออนหมู่เนี่ย บ่ได้แพงเดะหมากไม้ เห็นบ่ ดอกไม้ เชอร์รี่วะ ยามช่วงนี้เป็นยามสตรอเบอรี่เนาะมันสิออกยามสตรอเบอรี่ออกหลายช่วงนี้ ยุ่มยำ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 กัน แต่มื้อนี้ข้อยมาเช้าเดะคันมาสายน่ะคนสิหลายแต่ว่ามื้อนี้เขาปิด ปิดไวปิดประมาณนั่นน่ะสองหรือสามสองโมงนี่ล่ะปกติร้านเขาปิดสามโมงแต่มื้อนี้เขาปิดสองโมง
Yes. Svenska jordgubbar, varsågod.
ผัก ไปทางใดก็มีแต่สตรอเบอรี่เพราะยามสตรอเบอรี่นี่ เต็มหมดเลย
Han är med i alla fall, han sa. Ja, han.
ไปก่อน ข้อยบ่จักแนวซื้อดอกข้อยสิไปซื้ออยู่ที่ตลาดไท เดี๋ยวไปตลาดไท เบิ่งนก เต็มเลยนะพอเขาเจ้าให้อาหาร เขาขายคืออยู่บ้านเฮาเลยได้แถวนี่น่ะขาย ไข่ อันนี้มัน สิบห้าโคน เนี่ย ขายคือบ้านเฮาเลยได้
عنب شوف شو صار بعنب شوف.
ส่วนหลายอยู่นี่น่ะ เขาสิขายแบบถูกกว่าอยู่ร้านฝรั่ง เพราะว่าอัน มันมันขายแบบคือบ้านเฮาอะนะ เป็นหมัดเป็นหมัด มีผักอิหยัง ผัก อิหยัง คล้ายๆคือผักเสริมใส่ลาบเนาะ ผักเสริมใส่ลาบใบไม่ใหญ่ แต่ว่ามันหอมได้แห้งๆได้ นี่อิหยังผักอิหยัง ข้อยก็บ่ค่อยรู้ผัก <laughs> แต่รู้แต่อันนี้ซื้อใส่ลาบ อ๋อผักชี ถูกจังเลยได้
متي fortfarande små.
ผักชีอ่อมเลยเนาะ ข้อยมักมาแถวนี้เพราะว่ามันจะมันจะถูกกว่าและก็ มันสิหอมกว่าร้านฝรั่ง อันนี้ที่ของอยู่มารุวงศ์เด้อ แถวมารุวงศ์ตลาดมารุวงศ์ นี่ไงเขาขาย ผัก มันสิมีหมดครบเบิด มันอยู่ในเมืองตลาดนี่คืออยู่ในเมือง หมักโมผู้บ่าวปอดหมักโม อยู่ในเมืองอยู่ใจกลางเมืองเลยแหละ แดงเนาะ คันบ่แม่นวันพักนี่แฮ่งหลายได้เต็มเลยแต่ว่ามื้อนี้วันหยุด วันหยุดเขาก็อันนั้น โอ้บ่ได้อ้าหมักเชอรี่ ถูกไหม คันคันอยู่ร้านฝรั่งบ่ได้แต่ราคานะอืม หมากเนี่ย หมากเชอรี่
Nej, det är
อืม
Här är tjugo.
ถ่ายรูปก็
Och här är tjugofem.
ไป เขาพากันญาติซื้อดอกไม้ ก่อนมันเป็นงานของเขา มันเป็นงาน midsummer แล้วก็เจ้าซื้อซื้อ ถ้าผู้ใดได้มาเที่ยวอยู่นี่นะเขามาเที่ยวทางในเมืองเพราะว่า มันบ่ได้ไกลได้นั่งรถเมล์มาก็ได้ เอ่อว่าจากเฮือนข่อยมานี่ก็ประมาณสามห้า ประมาณสี่สิบนาทีแต่คันขับรถมาแป๊บเดียวนี่ เออ ป้าหมักสดหมักสตรอเบอรี่มันมาหลายแท้ อันนี้ก็เจ้าขายสตรอเบอรี่ <laughs> ถือได้ แล้วขายผักไม้เฉพาะเลยอยู่นี่สตรอเบอรี่ เขาเป็นยามหมักไม้เนาะ หมักไม้อยู่นี่มันบ่ได้แพงอยู่นี่น่ะอันเอ่อ คันห้านคันมาอยู่นี่น่ะของถูก ถูกกว่าอยู่ในห้างเขาจึงนิยมมาข้อยก็มักมาซื้ออยู่นี่มันสิถูกกว่าหั้นนะ อยู่ห้านไทยสามห้านเด้อเบิ่ง อันทางกลาง แล้วก็ทางนั้น แล้วก็ทางนั้นสามห้านเดี๋ยวข้อยแล้วข้อยสิพาไปเบิ่ง ตัวนี้น่ะเป็นห้านคันว่าแล้วล่ะก็ ห้านเวียดนามแต่ว่ามันมีขายของทุกอย่างที่เป็นมาแต่เมืองมาแต่บ้านเฮาแหละเมืองไทยเมืองลาวมาแต่ทั่วทุกบ่อนอยู่นี่นะ ของ มันก็มีหลายอยู่ตลอด แต่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์ของมันก็สิเบิดเนาะ ของมันก็สิบ่ใหม่บ่สดหั้นนะมื้อนี้วันศุกร์ ปกติของมาวันอังคาร ปกตินะ ไข่แดงไข่เค็ม จะพวกเส้น แล้วก็มี ข่า ขี้หู กับชั่วกระชาย มีอันนี้ มีหัวสิงไคแล้วก็ หัวหอม ใบเตยก็มี แล้วก็ผักพวกผักทางเทิงผักกาด ข้างใน หลายอัน เบิ่งของกิน
Jag tar den, jag tar den.
ของมีแช่แข็งของพวกแช่แข็งก็มี มีเบิด พวกพวกเนื้อพวกซี้นพวกหยังพวกลูกซี้นพวกหยังหั้นนะพวกปลาหมอปลาหมึกแช่แข็งกุ้งกิ้ง มันมีสามร้านแต่ว่าข้อยมักมาร้านนี้เพราะว่ามันของครบ นี่ พวกแช่แข็งคันบ่มีของสดก็มีของแช่แข็งหั้นนะแล้วแต่ตามฤดู แต่ว่าของหาได้กินตลอดเพราะว่ามันคันเบิดฤดูมันก็ได้มีของแช่แข็ง
Ja, lång lista va?
พวกนี้
Ja. Du säger det inte julafton nu, det är midsommar bara.
พวกนี้ ผู้ของเต็มพู้ที่จริงแล้วสวีเดนที่ว่าข้อยอยู่เนาะ Malmö เนาะของจะมีครบทุกอย่างแบบว่าข้อยอยู่น่ะอันโชคดีก็คือข้อยอยู่แบบใกล้ตลาดตลาดไทยเอเชียสามร้าน ตลาดผักมีสี่ซอมครบเบิดเลยนะ
Du får titta du, kabinen, ja, de, de är snabbare du, det är nio. Ja. Jag kan hjälpa dig.
นมหนูอยู่ไหนอะคะ นมหนูก็อยู่ที่หนูสิ
พวกน้ำปูน้ำปลาพวกน้ำจิ้มปลาดอกปลาแดกครบเบิดได้แถวนี้นะ มีหมดเลยอันนี้น้ำอันนี้มะขามเปียก เฮาบ่ต้องคั่นนะเฮาเขามีมาแล้วนะสำเร็จรูป อันนี้ได้หอยยาซินนะ ที่เฮ็ดใส่แหนมเนืองนะ หอยยาซินหอยซินซอส ครบหมดเลย เต็มบ่นะว่าง่ายๆก็ตะข่อยเป็นหยังข่อยซื้อของเฮ็ดคลิปที่ว่าอันมีเกือบเบิดเพราะว่ามันอยู่อยู่นี่น่ะมันมีครบเบิดเด้เนาะ นี่ครบเบิดเลย เอารสดีก่อนรสดีข่อยก็เบิดเลย เอารสดีซื้อรสดีไป
Uống một viên, có người uống hai viên luôn. Một viên thôi. Uống gì hai viên. Giờ tối rồi mới uống một viên rồi. À, đúng rồi. Đau không?
ก็เส้นร่อน
Trời ấy đâu gì?
ของบ่ได้อึดแต่ของกิน ตลาดมันก็ใกล้ๆกันก็คือกันแหละตลาดนะตลาดโตนสองสองห้านนะ คือกันแต่ว่าข่อยมักซื้อห้านนี้ เพราะว่ามามันก็ครบเบิดนะบ่ต้องไปหาหรอก ซื้อของบ่หลายมื้อนี้นะ
ผักขนาดเอ้ยผักขนาด ชีไป
Không luôn, tí tô cũng hết. Dạ, สองร้อยหกสิบแปดคน ผักชีหนึ่งถุง
อันที่มันมีรากไง
แล้วแหละสิเมื่อแหละมื้อนี้อากาศตั้งบ่เป็นใจเลยมันมันแบบ ร้อนๆหนาวๆร้อนๆหนาวๆบางเทื่อก็ลมมาหั้นนะอากาศมื้อนี้ค่ะบ่บ่อยากโอเคปานใด แล้วคนก็บ่ค่อยหลาย อือ มื้อหน้ามาพ้อกันเด้อ ข้อยสิพาไปเลาะอีก ยังบ่รู้ว่าข้อยสิพาไปไส แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งสภาพอากาศก่อน เพราะว่าส่วนหลายน่ะข้อยน่ะมักขี่รถจักร ข้อยบ่มักขี่รถใหญ่ เพราะว่ารถใหญ่มัน มันแออัด ข้อยบ่มัก ข้อยบ่มักแบบขี่รถใหญ่ แต่ว่าข้อยมักขี่รถจักรหลายกว่า บัดนี้รถจักรผัดอากาศมันแบบร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว คือเมื่อกี้นี่ก็แดดลมมืดมา อันจักหน่อยเออไคแต่บ่มีฝนมื้อนี้ แล้วอากาศมันแบบเอาแน่นอนบ่ได้หั้นนะ อันนั้น แต่ว่ามื้อหน้าพ้อกัน ข้อยยังบ่รู้ว่าข้อยสิไปไส แต่ว่าบางเทื่อข้อยสิไป แต่ว่าข้อยอยู่นะใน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 นี่ในเขตในเขตในเมืองนี่ข้อยจะเลาะแต่ในเขตข้อยอยู่แหละ เพราะว่าข้อยไปไกลก็อันน่ะแบตเตอรี่ข้อยมันมีจำกัดหั้นนะ แล้วข้อยก็ขี้ คันไปไกลข้อยก็ขี้คร้านไป ข้อยก็สิเลาะแต่ในเขตที่ข้อยอยู่หั้นแหละ ถ้าว่าผู้ใดมาในมาเที่ยวสวีเดนหั้นนะ อันข้อยแนะนำให้มาเที่ยวในในเขตที่ข้อยอยู่ ถ้าว่าข้ามมาเดนเดนมาร์ก ถ้าว่ามาเที่ยวเดนมาร์กเนาะ เราข้าเราสามารถข้ามมาสวีเดนได้มาเที่ยวหั้นนะ อันน่ะมีหมู่มีหยังมานอนอยู่นี่ก็ได้หั้นนะ ที่จริงหั้นน่ะ มันบ่ได้อยู่บ้านนอกเลย <laughs> ข้อยอยู่ แต่ว่าคันมาสวีเดนนี่นะ เออ มันสิเป็นแบบ พอประเทศเขามันใหญ่เนาะ ประเทศสวีเดนนี่นะมันมันมีแบบ อุดมสมบูรณ์ มีหน่อไม้ มีหมากไม้ ทุกบ่อนต้องเก็บฟรี เขาปลูกให้กินฟรี แล้วก็ป่าไม้เขาหลาย แล้วเราแบบเบิ่งคือคือคือแถวนอก แต่มันบ่แม่นนอก อะ มีมันคือข้อยอยู่นี่ข้อยอยู่กับแบบว่าเว้าง่ายๆกับในเมืองในในเมืองแบบถามว่าในเมืองบ่ก็บ่เทิงบ่เทิงขั้นว่าก็โตเมือง แต่ว่าก็ยังอยู่ในแบบบ่แม่นบ้านนอกหั้นนะ แต่ว่าแถวนี้เห็นบ่ มีแต่ไปทางใดก็มีแต่ต้นไม้ต้นตอกเบิดเลยแถวนี้น่ะ เออ แต่ว่าทางนี้นะทางหลังข้อยนี่คือห้างเดะห้างใหญ่ ห้างใหญ่เลยแหละ คนเดนมาร์กมักข้ามมาซื้อของอันน่ะมาช้อปปิ้งอยู่นี่แหละ คนเดนมาร์กนะเพราะมันเป็นห้างใหญ่เนาะ เออแล้วมันติดห้างตัวนี้มันติดกับด่านด่านที่ว่าอันเอ่อ ไอ้สังเกาะเดนมาร์กกับสวีเดนน่ะมันใกล้กัน แล้วข่อยก็อยู่แถวนี่แหละข่อยอยู่บ่ข่อยอยู่ใกล้ห้าง คันข่อยขับเมือก็ประมาณเอ่อสิบนาทีหรือบ่ฮอดซ้ำบ่เผลอเจ็ดนาทีข่อยขับเมือข่อยขับรถเมือนี่ อันนี้ข่อยอยู่นี่แหละอยู่ห้างห้างเอ็มโพเรีย <laughs> มื้อหน้ามาพ้อกันเด้อ วันนี้บ๊ายบาย